สามนิสัยตอนตื่นนอนที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณทั้งวันนะคะ คลิปนี้นะ Lady Ju ทำขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นแนวทางให้กับสาวๆนะคะ ที่อยากมีโชคดีในทุกๆวันนะคะ อย่างแรกนะคะ เมื่อคุณตื่นนอนนะ คุณไม่ต้องรีบที่จะตื่นนะคะ คือให้คุณรู้สึกแล้วก็ตอนที่มันกำลังสลึมสลือคุณก็นึกถึงนะคะ จินตนาการถึงเป้าหมายที่คุณต้องการเนาะ แล้วก็ถึง mission ที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็นึกถึงมันประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะ ยังไม่ต้องลุกขึ้นจากเตียงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์นะคะ เพราะความรู้สึกสลึมสลือเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สมองอ่ะจดจำแล้วก็โฟกัสไปสิ่งนั้นโดยอัตโนมัตินะ และอย่างที่สองนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเร่งรีบในการที่คุณจะทำอะไรอ่ะ ทั้งวันอ่ะมันจะพัง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะไม่ได้ดั่งที่คุณต้องการนะ แล้วมันจะทำให้เสียเวลาเสียอารมณ์นะคะ วิธีแก้ปัญหานะคะ คือพยายามตื่นขึ้นให้เร็วกว่านั้นอีกประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ คุณจะได้ทำอะไรแบบสบายๆในตอนเช้าเนาะ ไม่ต้องเร่งรีบไปทำงานแบบสบายๆ ออกกำลังกายตอนเช้าแบบสบายๆ แล้วก็ได้มีเวลาที่จะได้นั่งสมาธิด้วยนะคะ ในตอนเช้าเนาะ ส่วน Lady Ju ก็จะนั่งสมาธิประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีของทุกวันนะคะ และอย่างที่สามนะ คิดบวกนะคะ การคิดบวกเนี่ย หลายๆคนถามว่าคิดบวกคิดบวกนี่คือยังไง ตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังคิดถึงเรื่องอะไร แล้วมันเป็นพลังบวกนะคะ คิดแล้วรู้สึกว่าอารมณ์ดี อะไรที่คิดที่คุณคิดแล้วทำให้คุณอารมณ์ดี นั่นแหละค่ะ คือการคิดบวก เพราะพลัง เพราะการคิดบวกมันเป็นพลังงานที่ทำให้เรามีแรงนะคะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะ ทั้งวันอะจะมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งวันเลยนะคะ ก็ลองเอาสามนิสัยนี้เนาะไปลองใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ส่วน Lady Ju ทำมันแล้วมัน work จริงๆนะคะ นิสัยนะเราทำได้ง่ายๆนะคะ แต่เราทำสม่ำเสมอนะ มันจะเป็นนิสัยที่ดีในอนาคตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ